สวัสดีครับ ผมพีท I Can Do วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมที่ใช้ติดตั้งกับประตู ที่คุณสามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆที่บ้าน อุปกรณ์ซีลประตูแบบยาง ใช้สำหรับกันแอร์ออกกันแมลงและกันฝุ่น มี 3 ขนาด 80 เซน 90 เซน และ 1 เมตร สามารถตัดได้ตามขนาดประตู วัสดุที่ติดกับประตูมีให้เลือก 2 แบบ พลาสติกและอลูมิเนียม ส่วนวัสดุด้านล่างมีให้เลือก 2 แบบ ยางและแปรงขนม้า ก่อนหน้าที่จะติดเข้าไปให้วัดขนาดกับประตูก่อนนะครับ ว่ามันพอดีหรือเปล่า ถ้าเกินก็ตัดออกได้นิดหน่อยนะครับ จากนั้นวิธีการติดเราก็ข้างหลังจะมีกาวสองหน้ามาให้นะครับ ลอกกาวสองหน้าออก อันนี้ผมตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเกินมานิดนึง แล้วเราก็เล็งให้มันอยู่ด้านล่าง พอดีติดกาวสองหน้าแล้วตรงๆนะครับ ก็ทาบไปเลย รูดให้แน่นนะครับ ให้กาวสองหน้าติดประสาน ทั่วทั้งบานประตูนะครับ ตอนติดตั้งนะครับ ให้ยางชนกับพื้นพอดีนะครับ เพื่อให้ กันแมลงกันฝุ่นกันอะไรพวกนี้ได้นะครับ เป็นไงบ้างใช้เวลาไม่นานเลยทำตามได้ง่ายๆ เพราะ Hafele I can do อยู่ทำได้